ขอตั้งชื่อเรื่องตามสมัยนิยมของวันที่ สิบสอง สิงหาคมเลยนะครับ ตั้งเป็นชื่อว่า วันแม่ วิธีเปลี่ยนสถานการณ์ปรับ นะครับ ก็ keyword ก็คือแน่นอนมีธีมใหญ่คือวันแม่ และท่อนหลังที่ขยายก็คือวิธีเปลี่ยนทำให้สถานการณ์ปรับ คราวนี้ต้องขอ เกริ่นไว้นิดนึงว่าจริงๆแล้ววันนี้อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งก็ยอมรับว่าเอามายึดโยงกับคุณแม่ ซึ่งมันนึกอีกทีแล้วคนที่เป็นครูคนแรกของทุกคน นะฮะ teacher หรือคุณครูก็คือ คุณแม่ เพราะว่าแน่นอนว่าเราต้องคลอดออกมาจากคุณแม่แน่นอนคงจะคลอดออกมาจากคุณพ่อหรืออย่างอื่นยังไม่ได้นะตอนนี้ แต่อาจจะเป็นหลอดแก้วหรือเป็นอะไร แต่เอาเป็นว่าเราก็ระลึกถึงสิ่งที่มีไข่คุณแม่มีส่วนผสม คราวนี้ขอขยายตรงนี้นิดนึงว่าตอนคลอดออกมาเนี่ย เอ่อ เราจะไม่ได้พูดถึงอะไรนะ มีความจำเป็นว่าคุณแม่เลี้ยงได้ คุณแม่เป็นผู้พร่ำสอนมายาวๆ หรือมีเหตุจำเป็นที่คุณแม่จะต้องฝากให้ผู้อื่นเลี้ยงหรืออะไร แต่อยากจะบอกว่าทุกอย่างนั่นแหละคือครูคนแรกของเรา ไม่ว่าคุณแม่จะเลี้ยงต่อเนื่องมาสอนเรามาทุกวัน หรือคุณแม่อาจจะมีความจำเป็นต้องจากไปด้วยเหตุพัด เขาเรียกจากเป็นหรือจากตายก็แล้วแต่ ผมก็ถือว่ามันก็เป็นครูคนหนึ่งที่สอนความแข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่งให้ โอเค คราวนี้มากลับมาเรื่องแรงบันดาลใจ ชื่อเรื่องอีกทีแล้วกันนะ คุณแม่วันแม่ วิธีการเปลี่ยนสถานการณ์ปรับ คือเรื่องนี้เอามาจาก แรงบันดาลใจมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคืออ่านหนังสือก่อน ด้วยความบังเอิญหลังจากอ่านหนังสือก็ไปดูหนังต่อนะครับ เอาเรื่องหนังสือก่อน ก็ขอบคุณคุณนิ้วกลมเนาะ เล่มนี้ผมอ่านเล่มเก่าของเขาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว แต่ก็ยังมีความทันสมัย ต้องขอชื่นชมจริงๆว่าวิธีเขียนหรือวิธีเล่าเรื่อง มันเขาเรียกว่าอยู่ในยุคสมัยได้นานจริงๆ นี่ก็ร่วม สิบ ปีแล้ว ก็ยังอยู่ในยุคสมัย เขาเคยเป็น อาจารย์พิเศษของ เอ่อ เข้าใจว่ามหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่านักเรียนต้องมีความตั้งใจเรียนนะฮะ แล้วก็ต้องมีสมาธิ แล้วก็ต้องเขาเรียกไม่ multi touch ก็คือไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในระหว่างเดียวกันที่เขาก็เป็นคุณครูที่ใจดีเขาบอกอย่างนั้นนะ แล้วมีนักเรียนคนหนึ่งเปิดโน้ตบุ๊กแล้วเหมือนกับทำอย่างอื่นไปด้วยในระหว่างเดียวกันที่ฟังเขา บรรยาย ซึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เขาก็เลยพูดแรงๆกับนักเรียนคนนั้นไปว่า เอ๊ะ ถ้าไม่พร้อมที่จะเรียนกับครู นะฮะ ก็ขอให้ออกไปนอกห้อง อะไรประมาณนั้น พอหลังจากตรงนั้นน่ะ เขาก็คงคิดว่านั่นคือสิ่งที่ เขาทำถูก แต่พอเขาผ่านเวลามาแล้วเขาก็ไปอ่านหนังสือนะครับ มันจะมีหนังสือของฝรั่งท่านหนึ่งขออภัยที่ว่าจำชื่อไม่ได้ก็อยากจะเอ่ยนามมากนะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์วิจัยหรือว่าทำ วิจัยออกมาได้ได้ดีลึกซึ้งนะฮะ คือเขาพูดถึงเรื่อง คนที่อยู่ในยุคดิจิทัลหรือก่อนยุคดิจิทัลมันมีความต่างกันยังไง แล้ววิธีการในการเรียนรู้รับรู้มันต่างกันยังไง ก็พูดง่ายๆว่าช่วงอย่างเราเองเรามีความเชื่อว่าเราต้องมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถึงจะดี แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันมีผลวิจัยแล้วว่าบางคนสามารถทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้อาจจะดี นะฮะหรือดีกว่าทำอย่างหนึ่งอย่างใดด้วยซ้ำไป คือตรงเนี้ยมันแสดงว่า ทุกอย่างมันไม่ได้เป็น pattern เดียวกันทั้งหมด ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้วิธีนั้น เคยใช้วิธีนั้นมาได้ดี แล้วมาใช้กับคนรุ่นนี้แล้วมันจะดี แล้วเราก็ไปว่าเขานะฮะเราต้องหาแกนกลางตรงกลางให้ได้ว่าตรงไหนคือความเหมาะสมที่จะสอนเขา เอื้อกับเขาทำความเข้าใจกับเขา ดูผลที่ออกมาว่าถ้าเขาทำ multitask แล้วมันออกมาได้ดี เราก็น่าจะยอมรับในจุดที่เราอาจจะไม่รู้ไม่ก้าวถึง อันนี้คือเรื่องแรกคือเรื่องหนังสือ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ เอ่อของ True ออนไลน์เอ่อผมอาจจะเรียกผิดนะ หนังใน True ไอ ดี ซึ่งดูมาได้ เจ็ดแปด ตอนแล้วเนาะซึ่งเป็นหนังที่ดี เป็นหนังน้ำดีและน่ารักมากนะฮะก็คือเรื่อง Thank you Teacher นะฮะเป็นครูใหม่ที่มีความตั้งใจอยากจะไปสอน และเขาก็ไปเหมือนกับว่าไปพยายามทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกต้องมันดีกับยุคนี้ แล้วมันเหมือนกับเปลี่ยนกฎทุกอย่างที่โรงเรียนเนี่ยเคยปฏิบัติเคยทำกันมา อันเนี้ยมันทำให้เราคนนอกหรือเด็กนักเรียน หรือคุณครูที่มี conservative เข้าใจว่าไอ้วิธีการเดิมๆมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้ เพียงเราเปิดหูเปิดตา รับฟังสิ่งใหม่ๆ แล้วเอามาวิเคราะห์วิจัยนะแต่ระหว่างเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าของใหม่จะดีทั้งหมดนะก็คือเราต้องเอาของที่เก่าที่มันดีมาผสมผสมด้วย หาจุดลงตัว อันนี้ก็คือเรื่องของครูแล้วก็กลับมาเรื่องของคุณแม่ อันนั้นคือเรื่องแรงบันดาลใจที่อยากมาพูดเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเรื่องของคุณแม่ว่าคุณแม่ก็คือทุกอย่างของลูกเหมือนกัน คือคุณครูคนแรก คือเพื่อนคนแรก คือผู้อุปการะคุณคนแรก ผู้สนับสนุนคนแรกๆ แล้วก็ผู้ที่จะอยู่กับลูกยามที่ลูกเสียใจคนแรกๆ ถ้าเป็นไปได้ ผมเชื่อว่าผู้ปกครองหรือคุณแม่ก็อยากจะทำอย่างนั้นทุกคน ถ้ามีโอกาส ฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าให้ทำความเข้าใจกับเขา ไม่ว่าเขาจะมีความคิด แปลกแยกแตกต่างจากเรายังไง ก็ขอให้เราใช้วิธีการที่เปลี่ยนแล้วมันจะทำให้สถานการณ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ให้กำลังใจกับทุกคน ให้กำลังใจตัวเองด้วย แล้วก็จะฝึกฝนวิธีการ เพราะเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ มันก็คือวิธีการที่เราจะเปลี่ยนทำให้ทุกคนปรับ ไม่ใช่ปรับไปตามเรานะ ปรับไปให้มันสอดคล้อง ต้องกันแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีวันแม่ หรือมีโอกาส ไหว้แม่อย่างมีความสุขทุกคนครับ